สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วโอเคแยกขาไว้สองสามสี่ป่ะห้าหกเจ็ดแปดย่อขามาใส่แขนขึ้น ยืดข้อมือบาบาครับสองมาสามสี่ห้าหกเจ็ดสุดท้ายกดมาต้นคอ ยืดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วป่ายด้านข้างยืดครับต้นคอยืดข้างข้างมายืดข้างอีกฮึบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและสุดท้ายยกหัวไหล่ขึ้นมาบนครับ up up สองสามง่ายๆสามสี่ห้าหกไปแล้วเปลี่ยนข้างขึ้นข้างขวาเบาๆก่อนนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและสองไหล่พร้อมกันขึ้นมาอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยืดแขนขึ้นมาบนยืดสองครับสามสี่ห้าหกเจ็ดด้านข้างขึ้นมาครับ up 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 ปัง เฮ้ยยืดสามสี่ห้าหกเจ็ดสุดท้ายมาย่อยืดเข่าเข่าด้วยยืดเบาๆไว้นะขึ้นสองครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วไปด้านข้างยกแขนขึ้นมาย่อยืดย่อยืดย่อยืดป่ะเฮ้ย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 ค่อยๆเปิดยืดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วแขนเดียวขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเปลี่ยนข้างขวาป่ะแขนข้างขวาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอาการแขนไว้โยกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างบนมายืดยืดยืดสองสามสี่ห้าครับหกเจ็ดสองแขนไปด้านบน